สวัสดีค่ะ ช่อง JOLLYJANG นะคะ วันนี้เราจะมากินไก่ต้มน้ำปลานะคะ ก็ วันนี้เราจะมีตีนไก่ด้วยนะคะ มีน่องเล็กแล้วก็มีเนื้อสะโพกนะคะ ซึ่งเราหั่นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ แซ่บๆของเราเลยนะคะ แล้วก็จะมีผักเครื่องเคียงต่างๆที่เราชอบกิน เรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ จ้วงเข้าไปน้ำจิ้ม น้ำจิ้มคือข้นมากเนี่ย นะ อืม เอาเลยจ้ะ กินกินกับผักชีอร่อยมาก นะ วันนี้มีน้องหมามาถ่ายคลิปด้วยนะคะทุกทีไม่มานะนอนเลย ชิมจากอันนี้ก่อนเลย อืม เนื้อสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ จิ้มเข้าไป น้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะ อืม ผักพร้อม ไปจ้า อืม อร่อยมาก อืม น้ำจิ้มคือดี อืม อืม ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ กินตีนไก่ต้องใช้มือนะคะ ตักน้ำจิ้ม ขึ้นมาอย่างนี้เลย อืม อืม <laughs> นี่คืออะไร คือว่าฉันก็ว่าเรียงฉันเรียงมาแล้วนะ อืม น้ำจิ้มคือเผ็ดเวอร์ คือกินกับอันนะ ผักชีคือแบบ สุดยอด มีใบโหระพาด้วย ปั่น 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 เห็นน้ำตาคลอๆนี่คือเผ็ดนะ เผ็ดจริง อืม เข้ามา อืม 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 อืม
น่องใหญ่ อืม
ฟินมาก
ทำท่าอ่ะ ขึ้นมานี่ ขึ้นมา เฮ้ย มันจะอิ่มละมันจะอิ่มละ มันจะอิ่มแล้วอ้วนทั้งสองตัว นี่เปล่ากินอร่อยเลยนะ เคี้ยวดิ
ถ้าใครอยากลองทำกินนะคะ เอาสูตรนี้ไปลองทำกันได้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวแจงจะใส่สูตรไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ แล้วถ้าใครลองแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปกินของแจงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ YouTube Channel ช่อง JOLLYJANG นะคะ แล้วก็แฟนเพจ JOLLYJANG ฝากกดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย